เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมนาย Rivth28 นะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยจะมาสอนวิธีการทำรถแข่งแบบนี้นะครับผม ซึ่งก็มีหลายๆ channel นะครับต่างประเทศหรือว่าในไทยเนี่ยทำกันไปแล้วนะผมก็มาทำบ้างนะครับผมก็เป็นทรงประมาณนี้นะครับโอเคครับของที่เราต้องเตรียมก็มีดังนี้เลยนะฮะ <coughs> ทางนี้ไปครับ นั่นเดี๋ยวผมดูแบบก่อนจำไม่ได้เหมือนกันเพิ่งเจอมาสดๆเลยนี่อย่างนี้ นะผมก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะก็เอามาเหมือนเอามาให้ดูด้วยกันนะ ในฉบับของผมนะครับ <coughs> ใช้ได้ใช้ได้ ต่อไปวางนี้ ตรงนี้จะเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะฟลิปอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ตรงนี้วางต่อไปนะครับ เชิบเชิบมาเน่ เดี๋ยวดูขอดูทรงก่อน <laughs> จำไม่ได้ <coughs> โอเคครับตรงนี้ก็จะวางบล็อกนี้ไปนะครับ quartz stair วางบันไดไปครับผม จากนั้นก็วางล้อตรงนี้ ใช้ได้ คือนี่เป็นอย่างต้องทำอย่างนี้นะให้ดูเหมือนวงล้อนะครับ ประมาณนั้นแหละนะ โอเคนะครับใช้ได้แล้ว นะสำหรับตรงนี้ก็ เดี๋ยวนะตรงนี้ก็ปิดไปหน่อยนึงไปปิด ครอบมาอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นอย่างนี้ ฟลุปจุดไฟไปครับ ตรงนี้ไป เชิบเชิบ เชิบเดี๋ยวเชิบ อ๋อ นะครับก็ได้แล้วครับรถแข่งเรียบร้อยนะฮะ สุดยอดเลยใช่ไหมครับผมก็สามารถแต่งลายได้ด้วยนะว่าจะเอาประมาณไหนเช่นสมมติผมจะ เอาเป็นอะไรเดีย เป็นลายไฟ ลายไฟเดี๋ยวนะ เชิบ นะเป็นแบบเหมือนลายไฟอะไรอย่างงี้นะฮะ เดี๋ยว นี่ก็ได้อุ้ย ตรงทุบตรงนี้ออกนะครับก็เหมือนแต่งได้นะครับสำหรับใครที่แบบทำเปอร์แล้วแบบแนวมงแนวเมืองแล้วไม่มีอะไรแต่งก็สามารถเอานี้ไปแต่งได้นะหรือว่าสร้างเพื่อความสวยงามก็ได้เช่นกันนะฮะ ไงอีกดี ตรงนี้ เป็นลายอย่างนี้นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมครับแล้วแต่ท่านผู้ชมต้องการเลยเนี่ยตรงนี้เป็นหินนี่แหละไอ้เป็นอิฐ อ๋อ ใช้ได้หลังคานี่ เป็นอย่างนี้แหละ เป็นหลายๆสีก็ได้นะฮะแล้วแต่เรานะครับ ไฟกู นี่ครับ วางอย่างนี้ไปนะฮะ งอ ซึ่งมันเริ่มเป็นทรงอะไรก็ไม่รู้แล้ว นะ วางไปครับมั่วๆนะครับ วางไปให้มันดูเฟี้ยวๆพอแล้วแต่เราอะนะ นี่เป็นทรงอย่างนี้เลย นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ด้วยเกิดชอบมากๆก็กด sub นะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วไปเจอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับโจโจ นะอย่าลืมไลค์ด้วยเฮ้ยไลค์ด้วย sub ด้วยเว้ย บ๊ายบาย